ส่งที่ชายอืมส่งที่ไปอยู่กับนางฟ้าพรสวัสดิ์วันที่ลูกขา่าวอเองตกใจช็อกแค่ไหน,นจริงๆวันนี้ก็ยังยังยังชอ็อกอยู่ค่ะก็ยังแบบมันไวอะ่ะใช่อย่างไวมากโอูเองก็เหมือนเป็นคนที่ติดตามค่ะอาการตอนแรกนึกว่าหายแลย้วไม่ซามค่ะเพราะว่าโบว์าทางได้เล็กไปว่าแบบ เป็นไงบ้างกับบ้านยังนะว่ากับบ้านแล้วแล้วก็โอเคถ้ากลับบ้านแล้วแปลว่าอาการหนูโอเคขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออหนูรู้แล้วนะแบบสู้ๆนะคนเก่งเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรหนูก็เลยสวกโอเคเขาคงไม่ได้แบบอยากจะให้ใครรู้เรื่องนี้มากอะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยหนูก็โอเคอย่างน้อยก็แบบได้ได้บอกให้ทักทายอะไรอยแต่ก็นั่นแหละค่ะหลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาคงดีขึ้นแล้วเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะพอมาทราบข่าวก็แบบ โอ้ oh, เร็วมากเร็วมากมากอะเร็วมากจริงจตอนแรก<ๆ>คิดว่าน่าจะแบบมีเวลาสักมันแบบยังต่ําเลยมันห้าหกปีอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าคงเป็นประมาณนั้นอะไรเงี้ยพี่เอ็งคงจะแบบได้ใช้ชีวิตมากกว่านี้อะไรตอนที่ทำงานรุ่งกเป็นไงบ้างเขาปูเครื่องตีกันฉ่ำค่ะเรื่องนั้นเพราะว่ามันต้องบู๊กันเยอะมันต้องแบบ ต้องต้องให้ความร่วมมือกันเยอะอมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เขียงกันเยอะมากในเรื่องอะไรเงี้ยก็พอมาถึงวันนี้พบกก็บอกว่าเออสิ่งใดที่เราเคยพูดหรือว่าล่วงเกินไปแบบตอนที่ยังมีชีวิตก็ขอโทษนะพนี่แต่ตอนที่แบบถ่ายละครด้วยกันเราก็ขอโทษกันตลอดเพราะว่าเราก็เล่นกันจนแบบว่าอืมต่างคนต่างกวนกันไปเรื่อยเนาะอืมนั่นแหละคะ่ะสำหรับ คุ็นคนแบบที่เราได้ทํางานร่วมเขาเป็นคนดีที่กวนมากๆคนหนึ่งแล้วก็เป็นเป็นพี่ที่แบบน่ารักอะน่ารักกับน้องๆเสมอเขาจะไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีเขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างอายุขนาดนั้น<ม>เพราะมาทํางานด้วยกันเนาะก็ก็เป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็เต็มที่ในการทํางานตลอด เหนื่อยแค่ไหนไม่ไหวแค่ไหนแกก็จะยังไบบไม่เป็นไรเลยพี่ทําให้อะไรเงี้ยเนื่องความที่แกผู้ใหญ่กว่ามากมาด้วยต้องทุกคอยดูแลใช่ชก็ดูแลผัดกันดูแลค่ะบางทีเราไม่ไหวเขาก็ดูแลเราบางทีเขาไม่ไหวเราก็แบบอาสู่ๆนะพี่เพราะว่าเป็นละครบูด,ด้วยมันก็ค่อนข้างจะต้องเขาเรียกว่าเขาเรียกต้องสามัคคีกันทั้คู่จริง แล้ว,วเก,ก็บอกไปอะค่ะว่าก็เป็นภาษาเราเองเอะเนาะว่าตอนนี้พี่ก็ได้ไปอยู่ในควบคุมที่ดีแล้วแหละทุกคนก็มาส่งพี่เนาะอยู่ที่ว่าพี่จะไปแบบไหนพี่จะนั่งบิ๊กใบไปหรือว่าจะดำน้ําไปก็ได้เราก็แบบพูดไปแบบนี้แล้วก็จริงๆตอนที่อยู่ข้างในงานเราก็คุยกับเพื่อนว่าแม่งเหมือนถ่ายละครเลยว่ะมันแบบ อมันเหมือนถ่ายละครแต่ว่าถูกก็ยังรู้สึกว่ามันไม่มไใช่เรื่องจริง<ๆ>ก็ประมาณนะะั้นค่ะก็ยังรู้สึกว่าเออมันเร็วมากแล้วก็อืคือพูอยากจำภาพที่ชายคนนี้เป็นยังไงก็เป็นแบบที่ทุกคนรู้แหละว,ว่าดำน้ำเก่งฟรีดายเก่งขับรถบิ๊กไบค์ได้ เป็นคนที่แข็งแรงเป็นคนที่เอะอ,อก็ยิ้มหัวเราะเป็นคนดีคนนี้วันนี้ได้บอกอะไรครับผู้ชายครับก็อบอกไปแล้วว่านั่นแหละก็พวกเรามาส่งกันกแค่น,นะคะั้นแหะมาส่งกันเยอะเลยได้อยู่พบผูกที่ดีแน่นอนขอนบคุณนะคะ